ใช้พลังคิด ใช้พลังคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์กำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับ
อ๋อกำลังพิจารณาแบบรูปที่ค้นพบได้จากตารางการคูณอยู่จ้ะต้นคิดมาก็ดีแล้วมาช่วยอาจารย์หาแบบรูปจากตารางการคูณหน่อยสิจ๊ะ
จำนวนที่อยู่ในแนวเส้นทแยงมุมจากซ้ายไปขวาจะเป็นจำนวนกำลังสองใช่ไหมครับ
โอ้ยเก่งมากเลยจ้ะต้นคิด เมื่อพิจารณาจำนวนในแนวเส้นทแยงมุมจากขวาไปซ้าย มุมซ้ายมือสุดนะจ๊ะ การเรียงตัวของจำนวนเหล่านั้นจะมีลักษณะเป็นพาลินโดรม ก็คือจำนวนเหล่านั้นเมื่ออ่านจากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้ายก็ได้จำนวนเดิม เช่น 3 4 3 4 6 6 4 5 8 9 8 5
เพื่อนๆช่วยต้นคิดค้นหาแบบรูปอื่นๆที่เกิดในตารางการคูณด้วยนะครับ แล้วส่งคำตอบกันเข้ามา ต้นคิดมีของรางวัลมอบให้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี